ลานพญานาค
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านระเบิด Official ครับเอ่อ
เจ้ามาเขียนรถได้ค่อยเด้อ
เอาสู้ให้กันเด้อพ่อใหญ่เด้อบ่ได้ไปเด้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอารถไปซะก่อน
เบียร์เบียร์ลงไปเข็นรถก่อน
ตั้งแต่มาจอดแต่เช้านี่ได้เที่ยวเที่ยวแรกเลยดิ
เที่ยวแรกวะนี่
แม่น
ไม่หาแดกดัก
โอ้ย
โอ้ยจนได้สุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าคนทาง
ทางนำเด้อ รถต่ำเอวเด้ คอยกับเจ็บเอวเท่านั้นเด้คอยกับบริเซิงเด้ คอยเจ็บเอวกับบริเซิงเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
บอกไปแล้ว
โอ้ย
เออหาเงินให้เราก่อน ต่อเล่าว่าซัน โอ้ยหาแดกดักเอ้ย
พอไปพาไปเที่ยวนั่นพญานาค
บัดมือนี่ก็ย่างมือดิ มีคารถได้บัดนี้ มันย่างมือเด้ มันมีคารถเด้
โอ้ยกูเวรน้ำคนดิ
แต่มัน
รถต่ำเอวเด้ ก็คือคอยต่ำเด้ คอยต่ำมันมีแหงเด้ รถต่ำบ่มีแหง โอ้ยหัวโพดหัวโพดมันก็ได้เนาะอีภาคมือ
ผมไม่อยากหัวเลย
ฉันเอาไปเลยว่าโอ้ย คือว่าให้แต่พี่ซ้อนออกมาให้ค่อย
เอออย่าเห็นจากสี่เด้
ให้ค่อยไปหาพื้นจะดีกว่า
เอ อฮัลระเบิดอ่ะ
เออ
เออ
มีเลยผู้หญิงก็ดี
เออมันยังมาคอยได้
ไม่ได้มากให้ค่อยไปหาพื้นจ้า
เอ อ
เออ
แต่แต่บอกผู้ชายบางคนคอยบ่แข็ง คอยบ่แข็งแต่เชิงบ่ได้ แต่ว่าพวกเขาได้พาใส่เต็ง เรื่องมาเส้นค่อยแข็งใส่ ก็เลยค่อยบ่แข็ง โอ้ยเนาะฮะ
ก็เดี๋ยวบอกไอ้คนเนาะ
โอ้ย
ก็เหนื่อย
บอกธรรมดากับปวดปวดใจมากเลยยังมาบอกภาษามันอีกอยู่โอ้
เพราะว่าเป็นอยู่เนี่ย อยู่ทานพนมมันห้าหกปี
ปวดเลย
รอสี่มาซะ
เราเคยได้ผัวถาดพนม
แม่นวะแม่นถือเจ้าวัด
เน้นแล้วเนาะ มันจะเชิงยังจ่าวาดเนาะ
จังหวัดไหนเนาะครับ
คอยบ่แข็ง เชิงเน้นแค่นั้น
โอ
นครพนมปีนี้
้
อลังการอยู่บ่
โอ้ย ห่วย
ไม่
ผมอยู่นครพนมตั้งแต่เกิด
เออ
เออ
ปีนี้เป็นจะได้เกาะ ห่วย
เงินกับโบได้
เงินกับบ่ได้คอยสิหายอยู่
ม่วนกับโบม่วน
คอยสิหายอยู่เซอร์บาท
ม่วนกับโบม่วนยักษ์มาเบิ่งไปครับ
เอาอัน ไกลเติบอยู่เด้อปัดยางมากเนาะ
ว้า
ยาง ลอยเศร้าก็พ่อให้เล่าอยู่ดอก
เมื่อไหร่ใครย่อยบ่ได้
เออเหืออะไรใครย้อยเหือห้ำออกมาได้เงินเด้ โอ้ยภาคเอ้ยหัวหาพ่อหาแม่โบ
กันอยู่ ว่า กันอยู่กับคนสวยๆจะว่าอยากตายออก
เออ
เอออยากไปวะ อยากไปวะแล้วมานะ
อยาก อยากตายออก
พ่อยายนี่ก็บ้าคือกันเด้ เอาไก่สิฮอดละบ่
ยังวะ
โอ้ ตายแล้วกู
แปดนาทีมาได้ละเก็บว่ะ
หัวเดียวก็ยังบ่เห็นนะ
โอ้
พญานาคมันมี
พ่อพ่อพ่ออ่ะเดี๋ยวรับมา
ต่อเอ้ย โอ้ ฮันเดใส่ละ
ยัง
โอ้ยอีกไก่เติบอยู่เนาะ
เติบนึงไปแล้วครับ
มัวตลอด
เมื่อยหัวโคยนะ ปวดโคยละปวดหัวโคยละ ปวดโคยด้วยนี่ ปวดโคย
อันนี้มาว่ากับพี่น้องดิพระเจ้าว่าคือเจ้านี่แหละ
กูเมื่อยเด้
ผู้ใดบ่าเพื่อนคอย
ว่าเขาเจ้าบอกคือเจ้านี่แหละ
พี่น้อง บ้านพี่น้องมันสิว่าคือเจ้าว่าแหละ
เออบ้านพี่น้องบอกโอ้ฝั่งนู้น
โอ้ พี่น้องคอยเด้
นี่พี่น้องเมื่อกำลังลง
ฝั่งพุ้น
โอ้โอ้คนลาวบ่
เรือนี่ เออแม่นเลย
คอยก็ล่าเพื่อกันล่ะ
แหม
เอา
ลาวกับไทยกับพี่น้อง
พอเขาตามดากเขาเด้
มอง
เขาได้ไปเด้ แอบดีๆนะพ่อใหญ่เอ้ย
อ่า
<laughs> กูเมื่อย
งัวหาพ้องบ่
ทำได้กัน
โอ้ยเห็นดิ อันนี้
ทำได้ก็ได้ไปเอามุ่นแม่ไปจำนองธนาคารแหละ
โมนแม่กับหีด้วยเนาะ โอ้ยพ่อวัดเลยได้ลงก่อน
ดูเซฟ
เอามันไก่ป่านนี้บ่
ไก่ครับ
โอ้ยเนาะ
ว้ายจะเป็นหัวอย่างดอก
ถ้าคอยย่างมาขอปวดหัวโค้ยอย่างเดียวเลยนี่ ถ้าแดกดัก เกือบ เกือบซ่อนทะเบียนพะยางมาปวดหัวโค้ยตายเดี๋ยวนี้
มานี่ได้เบิ่งแข่งเรือว่าจ้า
จะสิไปเบิ่งหมอลำอยู่บ่มะเลง
นี่หมอรับหมอ
โอ้ยมีเหรือเด้อสาวน้อยพุ่นเด้อ
มุนแม่ก็เฮียนะ
เจ้าหัวจักปลาเผา
โอ้ยบ่พ่อใหญ่
ไม่พอแม่ช่วย
โอ้ยปลานี่เป็นตาแซ่บวะครับ ตำ
คือมาเขาได้พี่น้อง
ปลาเผาไก่
อ่าอย่าออกมาดิ
มันได้หัวอีหลีได้ ตาไหลเลย
หน้ากากผ้าพุทธนี่
เออ
ไกลอยู่บ่พอ
นี่แหละในป่านี่เลย
แม่อยู่ในฟ้าพุ่นบ่
<laughs>
ตายแล้วกู บี เอ็ม บี เอ็ม ใจเย็นใจเย็น
พญานาคจะ
ปานงานเขาคือขายของมาหมด
ปล่อยน้ำอยู่กูบ่ปล่อย
ปล่อยอยู่บ่
ทีได้บ่
จักแล้ว
โอ้ยบ้านเขาขายของง่ายหอด
ว่ามันยอมว่ามันยอมแอบ
บาสหมอง หมองเวทีก็มีอยู่นี่หมองเวที
เนาะเขาขายของ มีแล้วเนาะเวที โอ้ย
ลำซิ่ง
โอ้ยขอตั้งใจ
โอ้สาธุสาธุ
พบกับการไทยวิไลศิลป์
ผมเคยมาจากเกลือเด้นี่ เกลือเลขที่มานี่
เสือแรกนี่
โอ้สาธุขอให้ลูก
โอ้ยกูละเมื่อยภาษานี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อเด้อ ลูกสิ
บ้านโบมาเจอรางวัลที่หนึ่งครั้งแรกที่มานี่
เออ
ลูกสิพาอาจารย์บาทไปหาหมอ
<laughs>
ให้แล้วคุยแขนคุยใหญ่กว่าเก่า
ว่าไปเนาะ
หาหมอดูบ่ฮึหมอเป่า
ใจละโอ้สาธุสาธุ
พี่เซ่ล่ะ
นี่ดิ
ใช้พญานาค
นี่ดิ
จะจอดมองโหมๆเดี๋ยวเด้อพ่อยุ้ย
ขันอยากได้ขันอยากได้ใหญ่ๆยาวๆเราไปหาหมอนวด
โอ้
เออไม่ใช่พญาสอ
เอา เอา
มาขอพรมาเนี่ยขันอยากได้ใหญ่ๆยาวๆไปหาหมอนวด
ลอยหนึ่งเอา เอา ขอบคุณหลายๆเออเจ้าหน่อยมารับข่อย
ขอบคุณครับ
โอ้กูเมื่อยแล้วพยายกันใจดิ
อ่ายังยังยาวๆกันนี่ละละบาทที่ทาง
นี่บอกพญานาคโอ้ยสาธุสาธุพญานาคราช ลูกเต่ามาคอ
มือแรกลูกศิษย์ร้องเพลงไหนบ่หนิจูมวนแม่ก็ฮีเท่านั้นแหละมันจะได้หมายฉัน
เออ <laughs> แล้วก็หาแต่แนวเบาเนาะ
ไหนที่ไหนสุด
มีหอดแก้วมรกต
แต่มัน
นี่ก็ชิดอีกว่านี่เพลงนี่ โอ้กูเมื่อยดิ
โอ้ย ร้อยแปดสิบคนละตอนนี้เมื่อย
ว่ามันนุ่นยาวแตกได้สูง <laughs> ฝ่าหัวไปบอก
เมื่อยทั้งหอน
อีหยังก็บ่อีหยังก็บ่ได้บ่เมื่อยทอมาอยู่น้ำพ่อใหญ่กันไสดอก
ความวันเลยนะมาอยู่
เอาแล้วซูมแล้ว อุ้ยเลียอย่างนี้คืองามเถอะ ปังปังไปครับ
สะออนฟังเล่าก็สวย
ลูกสาวหน่อยเรา
ไทยก็งาม ฟ้าเรือ
งามอยู่ดิ พระยาศรีสัตนาราคราช นครพนม อันนี้ โอ้มันอยู่ไกลอันนี้เมืองเขาเจ้าบักคักเนาะ แนมเห็นกันบักคักประเทศลาว มีแม่น้ำโขง โอ้ยเขาเจ้ากำลังเอาเรือ ไฟไปพุ่น แสดงว่าน้ำไหลแห้งนี่เรือยังบ่แล่นเล่นบ่ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรแพงครับมื้อแลงมาพ้อกัน มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งครับ
อะไรไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องแฟนคลับสุภูสุคนครับโอ้มันมวนน้ำกันเริ่มแรงแรง สวัสดีครับผม